สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมนายตั้งใจครับ มื้อนี้ลื้อรถเกี่ยวครับ ออกมาซ่อมแต่นายตั้งใจเจอปัญหา เลยกะสิฝากพี่น้องนำนะครับ เวลาตั้งข้อเอ้ยตั้งโซ่ตั้งข้อนี่ให้ระวังครับ เนี่ยคือเคสของผมเนี่ย ตอนนี้กำลัง เชื่อมเชื่อมน็อตตัวในเพราะว่าหยัง สงสัยตอนตั้งข้อผ้ากันขันแห้งครับแหละ น็อตน็อตตัวแม่ตัวในนะเขาจะเชื่อมไว้นะ มันหลุด และตอนนี้มันขันบ่ออกครับเลยต้องได้งัด เบิ่งครับงัดเชื่อมใหม่เดี๋ยว พอถอดออกได้แล้วเดี๋ยวนายตั้งใจสิมาอธิบายให้พี่น้องเบิ่งว่า มันเป็นจังใดมาจังใดนะครับ ตัวนี้ให้พี่น้องระวังนำชาวรถเกี่ยวนำกันครับ อันนี้คือ มาแนะนำนะครับ เพราะว่าผมมาเจอปัญหาแล้วนี่ ลูกปืนออกเกอร์หน่อยมันแตกครับสิเปลี่ยน แต่ว่า เอาตั้งแต่หาโมงแลงครับ ตอนนี้บ่ฮู้ว่าจักทุ่มแล้วประมาณทุ่ม สี่สองทุ่มแล้วครับนี่ ยังถอดบ่ออกครับ ต้องใส่วิชาอย่างหนักหน่วง เพราะว่าถอดเทือแรกนำ ถอดเทือแรกนำครับ เดี๋ยวเขาถอดออกได้เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับ ว่ามันเป็นน้ำหมองใดนายตั้งใจสิได้อธิบายให้ฟังครับผม นี่ห้อยเรือนนะห้อยเลื่อยเขานี่
มันหลุด ตีมันล่มไปเลย
นี่ครับพี่น้อง เอาออกมาได้นะครับ
อืม
นี่โอ้ย งัด เดี๋ยวใส่วิธีการนี่ครับ งัดฝาข้างออกนี่แล้วก็เอาตู้เชื่อมเชื่อมเดี๋ยวให้น้องถอดลงมาให้เบิ่งมานี่หาหมอนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน ออก โอ้ย สาเหตุนะครับพี่น้องครับ สาเหตุเดี๋ยวมาเบิ่งกันระวังมันหอนนะครับ ระวังมันตกทับตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องยกมาให้เบิ่งครับ สาเหตุเลยให้ระวังระวังครับ ตัวเดียวเท่านั้นแหละที่มันเฮ็ดให้มีปัญหาแต่ว่า ถ้าเฮาตรวจเช็คก่อนหน้างานก่อนลงงานนี่ก็ โอเคอยู่ครับ แต่นี่ลูกปืนมันแตกนะนายตั้งใจกำลังสิมาซ่อมลูกปืนใหม่เปลี่ยนลูกปืนใหม่ครับนี่มาเบิ่งเฮ้ยระวังตีน เนี่ย สิเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ โอ้ยเฮาสิเอาออกจังได ลูกปืนตัวนี้ นี่พี่น้องช็อตเด็ดมันอยู่นี่อือ ช็อตเด็ดมันอยู่นี่นี่ครับ เห็นบ่ น็อตตัวเนี้ยมันหลุดไปแล้วใส่ละ
ไม่ได้หนีวะ
เนี่ย บัว เนี่ยน็อตเขาที่เชื่อมมาแบบนี้ครับนี่เชื่อมมาน้อยเดียวนี่ เนี่ย เบิ่งเลยนี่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 แผลเชื่อมแค่นี้ครับนี่มันจะว่างคู่กันไว้ครับนี่ เนี่ย เนี่ยแผลเชื่อมมันเนี่ย ว่างคู่ไว้ซ้ำนี่เบิ่งนี่เห็นบ่ แล้วมันขาดครับมันหลุดนี่ผมกับน้องกุมขันเอาว่าทันสุดท้ายแล้วได้เชื่อมขันออกครับโอ้ยเสียเวลาตั้งแต่หาโมง <laughs> ตั้งแต่ห้าโมงแลงครับ จนสองทุ่มเนี่ย ย้อนน็อตตัวเดียวเนี่ย เบิ่งครับนี่สิเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ครับนี่ ข้างนี้บ่แตกครับ แต่ข้างนั้นมันแตก เนี่ย โอเคครับพี่น้อง ฝากนะครับ ฝากเบิ่ง ให้ระวังนะครับ เวลาตั้งข้อตั้งหยังก็ให้ระวัง ถ้าเกิดตัวนี้ขาดหลุดน็อตตัวนี้หลุดนี่เป็นเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย เขาเชื่อมมาบ่ดีนี่ครับ ผมจะได้ซื้อใหม่ เบิดสองข้างบ่ฮู้จักพันนะนี่ โอเคครับ สวัสดีครับ